นอกจากต้องเอาใจช่วยภารกิจแรงงานไทยในอิสราเอลแล้วนะคะ ประเด็นหนึ่งที่ถือว่าร้อนเหมือนกันในบ้านเราก็คือม็อบของ พีมูฟ นะคะที่ปักหลักอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลต่อเนื่องหลายวันแล้ว โดยมีข้อเสนอสำคัญที่วันนี้ครม.เองก็จะพูดคุยเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะทำให้หลายฝ่ายก็ยังคงปักหลักและยังคงมีความหวังกับเรื่องนี้อยู่ วันนี้คุณทัศนีประกอบบุญรายงานสดจากประตูทำเนียบห้าของรัฐบาลนะคะ เพื่อติดตามข้อเสนอของกลุ่ม พีมูฟ นะคะ คุณทัศนีคะบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะคุณบุษรินทร์คะแน่นอนว่าวันนี้นะคะหากผลมติคณะรัฐมนตรีออกมาไม่เป็นไปตามที่พวกเขาคาดหวังนะคะก็น่าจะมีการปักหลักชุมนุมยาวต่อเนื่องแล้วก็มีการยกระดับการเคลื่อนไหวนะคะแต่หากเป็นไปตามที่พวกเขาเรียกร้องคือแนวทางทั้งหกข้อในการแก้ไขปัญหารวมทั้งข้อเสนอในการตั้งคณะอนุกรรมการและคณะกรรมการที่ครอบคลุมนโยบายสิบด้านสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะคะพวกเขาก็จะมีการประชุมหารือกันอีกครั้งค่ะเพื่อที่จะพิจารณานะคะในเรื่องของการวางนะคะระบบของแนวทางนะคะเพื่อที่ติดตามความคืบหน้าของนโยบายไปถึงกรอบระยะเวลาเพื่อติดตามความคืบหน้าที่ชัดเจนด้วยค่ะ เข้าสู่วันที่ สิบห้า ของการเคลื่อนไหวปักหลักชุมนุมของกลุ่มขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือ พีมูฟ เพื่อยกระดับการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาประชาชนด้วยนโยบาย สิบ ด้านวันนี้พวกเขายังคงใจจดใจจ่อกับการรอลุ้นผลประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะว่าจะเห็นชอบตามข้อเสนอของพวกเขาที่สรุปผ่านที่ประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมที่มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาหรือไม่ซึ่งมีข้อสรุปแนวทางการแก้ไขปัญหา หก ข้อสำคัญคือหยุดแจ้งความชะลอดำเนินคดีประชาชนและนำเข้าสู่การนิรโทษกรรม สอง ปรับปรุงกฎหมายระเบียบมติคณะรัฐมนตรีและนโยบายที่เป็นอุปสรรคนะคะสาม กรณีชุมชนที่อยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหาสามารถเข้าถึงระบบสาธารณูปโภคและการพัฒนาที่อยู่อาศัย สี่ แก้ปัญหารายกรณีอย่างเป็นรูปธรรม ห้า ให้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการและคณะทำงานแก้ไขปัญหาของคปส.มีสัดส่วนรัฐและภาคประชาชนเท่ากันและ หก นำข้อเสนอเชิงนโยบายของคปส.สิบ ด้านไปปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรมค่ะ รวมถึงขอให้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการเจ็ดชุดนะคะยกตัวอย่างเช่นคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาที่ดินทั้งระบบคณะอนุกรรมการด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมคณะอนุกรรมการแก้ปัญหาผลกระทบจากโครงการพัฒนาของรัฐและคณะอนุกรรมการนะคะในการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐค่ะ รวมทั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมนะคะยกตัวอย่างเช่นคณะกรรมการอิสระเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและแก้ไขปัญหาชุมชนกะเหรี่ยงบางกลอยคณะกรรมการอำนวยการบูรณาการเพื่อฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงชาวเลและคณะกรรมการอำนวยการความยุติธรรมเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนด้วยค่ะ ขณะที่ตอนนี้นะคะแกนนำกลุ่มพีมูฟอยู่ระหว่างการล้อมวงนะคะเพื่อหารือประเมินนะคะที่ปรึกษาขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมเปิดเผยว่าหากผลที่ออกมานะคะในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ไม่เป็นไปตามข้อเรียกร้องในการเห็นชอบข้อเสนอหกด้านและกลไกการขับเคลื่อนนโยบายสิบด้านตามที่เสนอก็จะมีการปักหลักและยกระดับการเคลื่อนไหวอย่างแน่นอนค่ะแต่หากเป็นไปตามที่พวกเขาเสนอผ่านมติที่ประชุมคณะกรรมการแก้ปัญหาพีมูฟก็จะมีผลต่อการวางแนวทางทั้งเรื่องเร่งด่วนที่ต้องเห็นความคืบหน้านะคะกรอบระยะเวลาของการแก้ไขปัญหาและที่สำคัญคือการวางระบบติดตามความคืบหน้าการขับเคลื่อนนโยบายภาคประชาชนค่ะ
ผมคิดว่าเราต้องมีกลไกการติดตามที่ชัดเจนนะครับแล้วก็คงจะต้องเอ่อคือการเจรจาที่ผ่านมาเนี่ยเราเจรจาผ่าน ผู้นำผู้ตัวแทนรัฐบาลนะครับก็คือทางท่านธรรมนัสแต่ว่าเอาจริงๆแล้วในกรณีปัญหาของเราเนี่ยมันมีหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้องอย่างไรก็ตามก็คิดว่าเบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องมีการได้พูดคุยกับทางอนุกรรมการในแต่ละคณะซึ่งจะจะจะเป็นกระทรวงที่เกี่ยวข้องต่างๆด้วยแล้วก็คงต้องกำหนดแนวทางการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันก่อนเพื่อจะให้มีการประชุมอนุกรรมการในแต่ละคณะเนี่ยไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ยต้องมีการประชุมนะครับทุกคณะนะครับหลังจากนั้นในกรณีที่อย่างที่เป็น กฎหมายที่พร้อมเสนออยู่แล้วนะครับจริงๆรัฐบาลก็สามารถที่จะหยิบยกไปได้เลยเพราะเป็นการทำงานต่อเนื่องกับรัฐบาลที่ผ่านมาเช่น การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมนิรโทษกรรมให้ประชาชนอย่างเงี้ยมันสามารถทำได้เลยก็เอาเข้าครม.ได้เลยนะครับแล้วก็ ในการติดตามของเราเราคิดว่า ในอย่างอย่างกรณีที่กฎหมายนะครับที่เป็น อย่างเช่นกฎหมายของเรื่องบำนาญประชาชนนะครับก็ เรากำลังจะเสนอกับทางสภานะครับในส่วนนี้เราก็จะเสนอกับรัฐบาลด้วยเช่นเดียวกันเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยประกบ ประกบกฎหมายต่างๆเหล่านี้เข้าไปด้วยพร้อมกันเลย ใช่ครับคือผมคิดว่าเราคงตั้งไว้ที่ถ้าร้อยวันเนี่ยไม่สำลิดผล นะครับก็คงจะต้องกลับมาอีก นะครับในในร้อยวันแล้วเราก็ กำหนด กำหนดช่วงที่อย่างเช่น การประชุมกรรมการทุกคณะเนี่ยควรจะภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วันเนี่ยควรจะมีการประชุมก่อนเลยนะครับในในสามสิบวันแรกครับครับครับ
ขณะที่ล่าสุดนะคะผู้ชุมนุมยังคงเฝ้ารอผลประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งคาดว่าตัวแทนรัฐบาลนะคะจะนำผลประชุมมติคณะรัฐมนตรีมาแจ้งเพื่อให้ผู้ชุมนุมรับทราบในพื้นที่ค่ะ ค่ะคุณบุษรินทร์คะกลุ่มพีมูฟก็ยังคงย้ำนะคะว่าการยกระดับของการแก้ไขปัญหาจากรายกรณีเป็นนโยบายนะคะสาธารณะที่เป็นขั้นพื้นฐานทั้งสิบด้านนั้นนอกจากจะแก้ไขปัญหาให้กับกลุ่มพีมูฟสมาชิกของกลุ่มพีมูฟแล้วนะคะยังสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างครอบคลุมกับประชาชนทั้งประเทศด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณทัศนีนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ยังคงต้องติดตามกันต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีวงเสวนาเล็กๆ เกิดขึ้นภายในม็อบของ พีมูฟ ด้วยนะคะ มีนักวิชาการนักขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ ที่มีข้อเสนอแนะสำคัญในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ โดยเฉพาะการวางกรอบระยะเวลาเพื่อติดตามความคืบหน้าประเด็นนี้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะในพื้นที่ของม็อบนะคะ บริเวณประตูห้าทำเนียบรัฐบาลเมื่อคืนนี้ มีตัวแทนจากขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือว่า พีมูฟ นักวิชาการ การขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะรวมถึงกรรมการสิทธิมนุษยชน เข้าร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ นอกจากประเด็นสำคัญในการจับตาผลของการประชุมครม.วันนี้ เพื่อให้มีมติเห็นชอบตามข้อเสนอของ พีมูฟ ก็ยังมีการประเมินและมองว่าก้าวย่างต่อไปในการขับเคลื่อน เพื่อจะยกระดับนโยบายของภาคประชาชนทั้ง สิบ ด้าน ให้เป็นนโยบายสาธารณะอย่างที่คุณทัศนีรายงานไปเมื่อสักครู่นี้จะเกิดขึ้นจริงได้อย่างไรนะคะ โดยอาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิดผู้อำนวยการศูนย์นโยบายเพื่ออนาคตในฐานะนักวิชาการด้วยและเป็นนักนโยบายก็มาร่วมเวทีได้พูดว่า พีมูฟ นั้นถือเป็นกลุ่มแรกเลยค่ะที่มาทักท้วงรัฐบาลหลังจากการแถลงนโยบายเป็นการส่งสัญญาณว่าไม่ใช่แค่รัฐบาลแถลงฝ่ายเดียวและมีฝ่ายค้านอภิปรายเท่านั้นแต่ประชาชนก็มีข้อเสนอเหมือนกันค่ะดังนั้นถ้าหากมติครม.เป็นบวกตามที่เรียกร้องมีข้อเสนอสำคัญในการวางระบบเพื่อติดตามความคืบหน้านโยบายและแก้ปัญหารวมถึงการวางกรอบระยะเวลาที่ชัดเจนก็จะเป็นเรื่องดีนะคะ
ควรจะมีความชัดเจนว่าจะจะตกลงในหลักการนโยบายทั้ง สิบ ข้อ และก็หลักการในแง่กระบวนการทำงานอีก หก ข้อ ที่จะตกลงร่วมกันให้ชัดเจน นี่คือลำดับแรก ลำดับที่สองก็คือควรจะมีกรอบระยะเวลา โดยเฉพาะสำหรับแนวนโยบายบางอย่างที่ไม่จำเป็นจะต้องมีการยกร่างพระราชบัญญัติขึ้นมาใหม่ ก็ควรที่จะดำเนินการได้เลย จากนั้นก็คงจะมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อที่จะเข้ามาพิจารณาในหลายข้อที่จำเป็นต้องมีการยกร่างทางกฎหมายหรือทางนโยบายหรือต้องเตรียมงบประมาณ ในกรณีเช่นนั้นก็ควรที่จะมีการกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจน แล้วก็พัฒนากระบวนการที่จะติดตามการทำนโยบายหรือว่า policy tracking ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำให้เห็นว่ามันมีความคืบหน้าเป็นไปตามแนวทางที่ตกลงกันไว้หรือไม่นะครับ ประเด็นที่สี่ก็คือภาคประชาชนก็ควรจะทำกระบวนการคู่ขนานกับภาครัฐ กระชับเวลาให้ภาครัฐเนี่ยขยันทำงานได้เร็วขึ้น
ด้านคุณปรีดาคงแป้นนะคะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้ระบุว่าที่ผ่านมา พีมูฟ แก้ไขรายกรณีมา สองร้อยถึงสามร้อย กรณีเป็น สิบ ปีแล้วค่ะจนตอนนี้ยกมาเป็นนโยบายซึ่งกรรมการสิทธิ์เองก็เจอปัญหาเช่นเดียวกันเช่นเรื่องของที่ดินสิทธิสถานะเจอกับปัญหาเดียวกันกลายเป็นความติดพันในเชิงระบบเชิงโครงสร้างที่ต้องแก้ไขดังนั้นการยกให้เป็นการแก้ไขเชิงนโยบายจึงเป็นเรื่องสำคัญค่ะและตอนนี้กรรมการสิทธิ์เองก็สนใจการขับเคลื่อนการแก้ปัญหานโยบายเรื่องไหนที่เสนอแนะในเชิงนโยบายได้กรรมการสิทธิ์ก็จะทำทันทีและเป็นหน้าที่ของกรรมการสิทธิ์ที่ต้องติดตามด้วยว่าหน่วยงานต่างๆได้แก้ปัญหาหรือไม่เช่นกรณีของปัญหาบางกลอยและอีกหลายๆกรณีที่กำลังเดือดร้อนหนักก็ต้องเสนอการคุ้มครองสิทธิ์เช่นเดียวกันนะคะ